สวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับคุณวาสนพงศ์สวัสดีท่านผู้ฟัง FM 105 ทุกท่านครับ
เป็นไงบ้างอภิปรายจบไปแล้วให้คะแนนสวด้วยกันเองเท่าไหร่ครับพี่เอครับ
ก็ ไม่กล้าให้แต่ว่าเห็นพี่ไต้ฝุ่นให้เต็ม10อ่ะไอ้บารอนให้เต็ม10
โห นี่จะบอกว่าผมมองแล้ว feedback ในแง่เนื้อหานะฮะได้คะแนนสูงมากจริงๆ คือเนื้อหานี่จัดเต็มจริงแต่ว่าลีลาก็อาจจะอ่อนลงไปหน่อยซึ่งดีแล้วล่ะฮะเพราะว่า
ลีลาตามอาวุโส
ผมว่าฟังเนื้อหาเธอ
เป็นธรรมดาครับ
แล้วอย่างที่หลายคนบอกอย่างเช่นพี่คำนูนก็พูดว่าคืออยากจะพูดเพื่อให้ได้บันทึกไว้ก่อน คือแน่นอนมันไม่ส่งผลกระทบในแง่ของความเปลี่ยนแปลงของรัฐบาลถูกไหมพี่เอ๋เพราะมันไม่มีการโหวตใดๆแต่ว่าการขีดเส้นใต้เอาไว้ในทุกๆเรื่องราวอย่างสวคำนูนพี่คำนูนเนี่ยก็พูดเรื่องอ่าวไทยที่เป็นเรื่องเกาะกูดแล้วก็ยืนยันว่าแน่นอนหลายท่านอย่างเมื่อวานเราก็เปิดเสียง ท่านพัลลภ พลเรือเอกพัลลภนะครับ
พลเอกพรบตนิสานนท์ครับ
ใช่ ฮะท่านก็อธิบายโอ้ทำให้เราเห็นชัดเจนมากขึ้นในอีกหลายอย่างนะพี่เอ๋เนาะสวคำนูนก็พูดแล้วก็พี่เอ๋เองก็พูดในสองเรื่องที่เกริ่นเอาไว้แล้วทุกคนพูดแล้วออกมามีเนื้อหาที่กระชับดูดีอันนี้จริงใจนะพี่เอ๋ไม่ได้อวยกันอันนี้
ครับ
ขอให้คะแนนเนื้อหา
ขอบคุณครับ
ในหลายคนเลยนะฮะแทบจะทุกคนผมว่าเนื้อหาดีจริงๆอืม
ก็เรียนอย่างนี้ อันนี้เป็นการอภิปรายครั้งที่ 6นะ
อือหือ อืม
ผมอยู่ร่วมทั้ง6ครั้งแล้วกันตั้งแต่เป็นสวมาเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ปี51พี่คำนูนยื่นคนแรกปีถัดมาผมเป็นคนยื่นคนที่2ตอนนั้นก็คือการชุมนุมสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เพื่อเสนอแนวทางแก้ปัญหาการชุมนุมทางการเมืองปี53
ครับ
54เนาะ
ครับ
แล้วก็มียื่นอีก3ครั้งก็จะมี เรื่องเขาพระวิหารเรื่องจำนำข้าวครั้งแรกพี่คำนวณยื่นเขาพระวิหารนะ
ครับ
วันนี้พี่คำนวณก็เลยรับเรื่องไทยกัมพูชา
อืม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 
นะครับ ก็ความจริงเนี่ยผมรับด้วยแต่ว่าเนื่องจากว่าเราก็แบ่งกันนะ
ฮะ
ก็ไม่เป็นไรก็ถูกละ2คนเพราะว่าไม่งั้นมันจะไปปนกันเยอะนะ
อืม
ก็ ใน5ครั้งนั้นเนี่ยรวมครั้งนี้เป็นครั้งที่6อันนี้ผมพูดเลยนะ1รัฐบาลขณะนั้นเนี่ยมันมีหลายรัฐบาลมีอภิสิทธิ์มีอะไรปนกันเนี่ยนะครับแล้วก็มา คนที่ไม่ฟังใครปะครับคุณยิ่งลักษณ์
อืม
ครั้งสุดท้ายคือเรื่องจำนำข้าวและรัฐบาลไม่ได้เอาสิ่งที่สวอภิปรายเสนอแนะ แนวทางแก้ไขทั้งหมดเนี่ยนะซึ่งเหตุการณ์ขณะนั้นเนี่ยคล้ายกับเหตุการณ์ขณะนี้นะ
อืม ฮะ
คือดิจิทัลวอลเล็ตตอนนั้นเนี่ยอาจารย์วีรพงษ์รามังกูลนะอดีตรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจของป๋าเปรม
อืมอืม อาจารย์โกงครับ ครับ
แล้วก็อาจารย์เนี่ยแกก็เชียร์เพื่อไทยเนาะเชียร์ไทยรักไทยนะเชียร์คุณทักษิณนะ
อืมอืมท่านเป็น
แกออกมาค้านคุณยิ่งลักษณ์เต็มๆเลยว่าติดคุกนะ
ท่านอยู่ที่นั่น ห้า
แล้วคุณยิ่งลักษณ์ไม่ฟังสุดท้ายก็ เพ่นหนีออกนอกประเทศติดคุกกันเป็นแถว
เข้าใจ
ผม ทีนี้มานี่คือครั้งที่6เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยผมเตือนแล้วนะก็ไม่ฟังนะก็ถ้าออกเป็นพระราชบัญญัติเงินกู้นะครับ500,000 ล้านเนี่ยอันนี้ติดคุกแน่นอน
ครับ
ผมออกจากสวแล้วผมก็ไปยื่นได้ปปชเนี่ยในฐานะประชาชนและจริงๆเนี่ยนะคุณว่าในชีวิตทางการเมืองนะฮะในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ
ฮะ
สิทธิมนุษยชนเนี่ยและตรวจสอบเรื่องต่างๆเนี่ยที่ผมกรรมาธิการผมเนี่ยมีมติยื่นปปชไปแล้วเป็น10เรื่องเลยรู้ป่ะ
ครับ
คดีสำคัญของบ้านเมืองแต่เราไม่เคยพูดและเราไม่บอกเพราะว่าถ้าเราบอกไปเนี่ยศัตรูก็เต็มไปหมดอะนะ
อืม อืม
<laughs> คดีสำคัญที่ขึ้นสู่ศาลฎีกาเนี่ยไปจากมติคณะกรรมาธิการทั้งนั้น นะครับ
ฮะ ฮะ
ก็เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องนี้เนี่ยยังเดินหน้าโดยออกเป็นพรบหรือพรกเงินกู้โดยดื้อดึงนะ ก็สร้างความเสียหายกับรัฐเนี่ยอันนี้คงไปเจอกันที่ปปชแล้วท้ายสุดก็
ไปศาลรัฐธรรมนูญ
นายกเศรษฐากับคณะก็ไปเจอกันที่ <laughs> ศาลฎีกาแล้วกันนะ
โอ้ฮะฮะเดี๋ยวนะพี่ขั้นตอนต้องไปศาลรัฐธรรมนูญก่อนไหมอย่างที่เราคาดกันไว้ในอดีต
ทีนี้ ไม่ ผมไม่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญผมยื่นปปชดำเนินคดีเลย
อ๋อ เออเออเออโอเค
ไปยื่นทำไมคือในเมื่อกองทัพรัฐเจ้าหน้าที่รัฐกระทำความผิด
ฮะ ครับ
นะ
อืม
ก็ต้องส่งให้ศาลฎีกา
ปปช
แผนกคดี
แล้วก็ไปศาลฎีกาอืมอืมอืม
ถูกไหมก็ต้องส่งปปชปปชก็ส่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไปเจ้าที่รัฐที่ไปร่วมมือก็
ครับครับ ฮะ
จับเดียวคดีจำนำข้าวอ่ะ
อ่า
จะมาอ้างเรื่องว่าไม่ใช่คดีทุจริต มันเป็นละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ปฏิบัติหน้าที่มันก็คือทุจริตต่อการปฏิบัติหน้าที่ครับ
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นที่จะบิดคดีคุณยิ่งลักษณ์เพื่อจะช่วยคุณยิ่งลักษณ์อันเนี้ย ตกไปได้เลยอันที่สองจะไปออกพรบเนี่ยโทษกรรมเรื่องนี้นะ เขามีการพยายามมาเข้าไปใส่รวมกับ เสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อส้มเนี่ยนะโดยอ้างคดีคุณยิ่งลักษณ์นะตกไปได้เลยนะเพราะสมชายยืนรอขวางอยู่บอกว่าเฮ้ยคดีนี้มันทุจริตนะอย่ามาโมเม
อืมอืม อืม
ส่วนเรื่องข้าวเน่านะมีเวลาจะเล่าให้ฟังเล่าเล่าเลยก็ได้
อ่ะฮะ
ข้าวโกดังที่เหมาที่บอก10 ปีแล้วไม่เน่าอ่ะนะ
ฮะ
ผมลงทุนซื้อเลยคุณวาด
เออ
ให้คณะรัฐมนตรีทั้งคณะกินฟรีทั้งปีห้ามกินอย่างอื่นนะและครอบครัว
โอ้ โห โอ้ 10 ปีมันคงแบบกินไม่ได้เนาะ
ส สที่เห็นด้วยนะ
เออ
ซื้อให้กินฟรีทั้งครอบครัวเลยห้ามกินอื่นนะแล้วจะหาให้คุณหุงเนี่ยกินตลอดชีวิต
ฮะ อ่ะ ฮะ
ข้าวมันอยู่ไม่ได้ครับ
ฮะ
10 ปีถ้าอยู่ได้ด้วยการฉีดยาทุก3 เดือนนะ
เออ
คุณว่ามันคือไซยาไนด์เลยนะ
เออมันคงต้องลมยาอืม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 
ถ้ามันอยู่ได้นะ โดยข้าวมันเนี่ยนะครับ
ครับ
2 ปีเนี่ยมันก็หมดยางละ
อืม
ถ้าเก็บอย่างมากละ3 ปีนะครับ 5 ปีนี่หมดเหม็นเลยนะเน่าเลยนะ
ครับ ฮะ
เพราะนั้นเนี่ย10 ปีมันอย่างนี้ครับผมตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วยังไม่ได้มีเวลาเขียนเพราะว่าบ่ยุ่งเรื่องอภิปรายแล้วงมมาแล้วเมื่อวานก็เชิญปลัดกระทรวงยุติธรรมอธิบดีกรมราชทัณฑ์กรมคุมประพฤติมา
ครับ
แล้วก็ สภาผู้บริโภคก็มาร้องเรื่องกสทช.การควบรวมเมื่อวานก็2 วันนี้แน่นเอียดเลย
ฮะ
ก็ เล่าให้ผู้ฟังฟัง จะได้เข้าใจข้าวโกดังนี้เลยนะย้ำเลยนะโกดังนี้นะ
อืม
ถูกประมูลขายไปเรียบร้อยแล้วตอนเป็นข้าวดี
อืม
คนซื้อคือเจ้าของโกดัง
อืมอืม
เจ้าของโกดังนี่แหละ
อืม
แต่ไม่ยอมรับมอบข้าวอ้าวเฮ้ยไอ้นี่มันตลกอะไรอ่ะแล้วยังเก็บค่าเช่าจากองค์การคลังสินค้ามาตลอด หนึ่งตัวเองประมูลข้าวจาก
อืม
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไปแล้วนะ
ครับ
เป็นข้าวดีข้าวดีไม่ดีไม่รู้ตัวเองรู้แหละว่าข้าวข้างในมันสอดไส้ข้าวเน่าข้าวเก่าข้าวปลอมหรือเปล่านะตัวเองรู้ดีเป็นเจ้าของโรงงานโกดังข้าวที่สุรินทร์เอง
ฮะ
ประมูลไปเลยหลักฐานอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์มีครบอ่ะเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวผมจะเปิดโปงให้ชื่ออะไรนะ
อืม
เจ้าของประมูลเองประมูลเสร็จแล้วไม่ยอมส่งมอบไม่ยอมรับมอบ เหมือนคุณวาดไปประมูลของแล้วไม่เอาของอ่ะ
อืมอืม
อ้าวทำไมไม่เอาของอ่ะ ก็แสดงว่ารู้ว่าข้าวมันเน่าสิในโกดังอ่ะ
อืม
ตัวเองประมูลมาแพงสมมติว่าราคาอาจจะไม่ ราคาที่อะไรเขาเรียกขาดทุนอ่ะก็เลยไม่รับมอบข้าว
อืม อืม
ก็เก็บข้าวไว้ในโกดังตัวเองอีกนะ
ฮะ
แล้วก็ไปเก็บค่าเช่าจากองค์การคลังสินค้าอีก
โอ้
เป็นระยะเวลาจากวันนั้นนั่นมาเนี่ย 7-8 ปีอ่ะองค์การคลังสินค้าก็ทุจริตนะร่วมมันจ่ายค่าเช่าโกดังให้อีกอ่ะ ท่านรองนายกภูมิธรรมครับตรวจให้ครบครับ
อืม อืม
ตรวจกับผมก็ได้ครับไปพนันกันก็ได้ครับไม่ต้องหุงข้าวกะเพรากินหรอก
อืม อ่ะ
หลักฐานจมูกข้าวมันไม่มีหรอกมันมีแต่จมูกกันสิ DNA ข้าวมันเจ๊งหมดแล้วนอกจากเอาข้าวใหม่ไปใส่
ฮะ ฮะฮะฮะ
แค่นี้ก็เสร็จผมนะอันนี้ผมพูดตรงนะเพราะอันนี้คือหนึ่งในขบวนการผมไม่ได้โทษรองนายกภูมิธรรมนะ
ฮะ
ผมได้ยินทนายความบางกลุ่มกำลังจะทำเรื่อง รื้อฟื้นคดีคุณยิ่งลักษณ์โดยอาศัยว่ามีเหตุหลักฐานอื่นใหม่ขึ้นมาประกอบ
โอ
รื้อฟื้น้คดีได้ใน10 ปี
ครับ
มีการแต่งตั้งคนบุคคลคนหนึ่งนะครับที่เป็นกลุ่มทุจริตนะเข้าไปอยู่ในกระทรวงพาณิชย์ 2-3 คนเพื่อไปเปลี่ยนข้อมูลครับ
โอ้
คุณ
เปลี่ยนข้อมูลคือ
ว่าจะตามต่อไหมล่ะสนุกมาแล้วเรื่องนี้เห็นไหม
เออเปลี่ยนข้อมูลยังไงพี่
กระบวนการ
คือใช่เดี๋ยวก่อนคำว่าหลักฐานใหม่นี้อันนี้มันชัดเจน
นี่ไงก็ข้าว
ทีนี้ ชัดเจนหมายความว่ามันฟื้นคดีได้
10 ปีไม่เน่านี่ก็หลักฐานใหม่ไง
เออคือมันฟื้นคดีได้แต่ว่า10 ปีนี้เดี๋ยวนะปี57คุณยิ่งลักษณ์จะทันเหรอครับปีนี้ปี67นะ
ไม่ทันครับทันนับแต่วันที่ศาลตัดสิน ก็
อ๋อ
ไม่รู้เขาจะหาหลักฐานใหม่อะไรก็แล้วแต่เขาอะนะ
ฮะ
สรุปก็คือมันจะมีพยายามทางออกหลายทาง
ครับ
ทั้งหมดเป็นกระบวนการ ให้คุณยิ่งลักษณ์กลับมาโดยไม่ต้องติดคุกเพราะว่าไม่รู้จะอ้างข้อเหตุหนึ่งคือ70
อืม
2หรือป่วย
ฮะ
ไม่มีเหตุเลยทั้งสองอันเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าเรือนจำแน่
โอ้ โอ้อันนี้
ดังนั้นขบวนการ
อ่าฮะ
จึงได้สร้าง3 story อย่างน้อยนะ
ครับ
มีคนบินไปที่ดูไบและลอนดอนเพื่อไปสร้าง story นะครับ
อืมอืมอืม
ก็หนึ่งก็คือเรื่องข้าว ไม่เน่าเนี่ยนะ
ครับ
เพราะความเสียหายไม่ได้เกิดจากคุณยิ่งลักษณ์ข้าวไม่ได้เน่าเลย
เออ
ผมลงทุนซื้อให้คณะรัฐมนตรีกินทั้งคณะเลยนะห้ามกินอย่างอื่นนะ
โอ้เอาอันนี้แปลว่าในเชิงการเมืองคือผมยังไม่เห็นรายงานนี้เลยนะพี่เอฟสืบเลยนะว่าจะมีการฟื้นคดีคือทราบแต่ว่าคุณยิ่งลักษณ์157เนี่ยที่ทราบอ่ะเนาะคือละเว้นหรือเพิกเฉยการปฏิบัติหน้าที่
ตอน 157ก็มีพยายามพูดบอกเห็นใจคุณยิ่งลักษณ์เถอะนี่ไม่ใช่คดีทุจริต
และโดน 5 ปี ใช่ใช่ทีนี้การออกมาตอบโต้เรื่องข้าวเน่าอ่ะผมก็ยังงงอยู่ว่าข่าวเนี้ยเดี๋ยวมันต้องมีอะไรต่ออ๋อมาต่อเรื่องนี้นี่เองว่ามีการจะฟื้นคดีนี้เข้าใจละบางอ้อแล้ว
ใช่เมื่อวานเราก็คุยกันในหมู่นักกฎหมายของสวเนาะ
อืม
วิธีการทำไมกัน
อืม
ก็ไล่กันมาก็3เรื่องตอนนี้ที่เขาเตรียมการอยู่
ฮะ
อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะสร้างสตอรี่ขึ้นมาเนี่ยนะ
ฮะ ครับ
หนึ่งคือจะออกพรบนิรโทษกรรมก็จะเอามาเหมารวมด้วยว่าไม่ใช่คดีทุจริต
ครับ
สองคือสร้างพยานหลักฐานใหม่ขึ้นมาเปลี่ยนเอกสารในกระทรวงพาณิชย์ในกรรมการนโยบายข้าว
อืม ครับ
สร้างว่าเฮ้ยการ ข้าวเนี่ยยังไม่เน่าเลย10 ปีเนี่ยไม่เสียหายเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
มันจึงไม่ใช่ความเสียหายที่คุณยิ่งลักษณ์สร้าง
อ๋อ โอ้แต่ถ้าข้าว10 ปีจริงเอาพูดตรงๆแต่จริงๆถ้าข้าวเก็บอ่ะมันควรจะมีการเปลี่ยนข้าวด้วยคืออยากถูกกฎหมายนะพี่เอกคือไอ้เปลี่ยนแบบทุจริตอะไรมันก็มีเราทราบนะบางทีเอาข้าวปลอมอะไรของชาวบ้านอะไรมาของหมายถึงว่านอกบ้านนอกประเทศอ่ะเอาเข้ามาสวมสิทธิ์แล้วก็ขายในราคาแพงอะไรนี้เราได้ยินเราเข้าใจหรือขาย G2G แบบไม่ใช่ของจริงอะไรหมอวรงค์เข้าใจผ่านไปหมดแต่ประเด็นคือถ้าจะบอกจะเก็บข้าวไว้นานๆเอ๊ะเราก็ต้องทราบว่ามันจะต้องเน่ามันต้องมีกระบวนการในการที่จะทำให้ข้าวมันไม่เสียหายอ่ะคือมันต้องวนอย่างถูกต้องนะ
ข้าวไม่เน่าข้าวไม่เน่าเนี่ยที่ปราชญ์ชาวบ้านเขาเอาใส่ซีลสูญญากาศไว้5
เออ
ปี
อ๋อ
แกบอกหมาบ้านแกยังไม่กินเลย
อ่าเข้าใจครับครับ
นะครับ อันที่สองคือคุณต้องฉีดสารเคมียาฆ่าแมลงตลอดทุก3 เดือน6 เดือน
ใช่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 อันนี้
ก็ลองนึกดูว่า10 ปีฉีดปีละ4 ครั้งหรือ 3 ครั้งนะ
เออมันคงมีแต่สารเคมีเข้าใจ
คุณว่าจะได้ข้าวที่มียาฆ่าแมลงเนี่ยนะ
เออ
100% ของเนื้อข้าวกินได้ไหมอ่ะ
ก็คือรมข้าวเพื่อไม่ให้มีมอดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เข้าใจก็คือ
ครับ
เออ
แล้วก็พูดง่ายๆลองเอาข้าวมากำมือหนึ่งแล้วฉีดยาฆ่าแมลงพ่นทุก3 เดือนอ่ะ
เออ
ใครกล้ากินบ้างครั้งเดียวยังไม่กล้ากินเลย
เออถูกเข้าใจเข้าใจฮ่าฮ่าแล้วอันนี้มันจะไปยังไงต่อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วผมก็เลยบอกให้ความจริงว่า
อ่าฮะ
เรื่องนี้มันเป็นข้าว หนึ่งเนี่ยต้องเป็นข้าวที่เน่าแน่นอน 100% เพราะเจ้าของเดิมที่นักข่าวเนี่ยไม่ทำข่าวสืบสวนสอบสวนเลย
อืม อืม
เจ้าของโกดังคือผู้ประมูลข้าวเอง
อืมอืมอืม
และไม่ยอมมารับข้าว แล้วก็ไปเบิกเงินองค์การคลังสินค้าไม่รู้กี่ล้านนะ
ครับครับ
มาตลอด แล้วยังดันมีข้าวที่ดีขึ้นมาได้ยังไง
อืม
ผ่านมา10 ปีแล้วเรื่องนี้ถ้าตรวจสอบก็คือทุจริตระหว่างเจ้าของโกดังกับคลังสินค้า
ครับ
ว่าทำไมหนึ่ง เจ้าของโกดังถูกปรับหรือยังที่ไม่มารับ ข้าวที่ประมูลได้
ฮะ
สองยังเก็บค่าเช่าต่อเนื่องมาอีกหลายปีเนี่ย ฟรีๆเนี่ยเอาข้าวเน่าตัวเองเนี่ยใส่ไว้อะ
ครับ
แล้ว3คือพิสูจน์ DNA ไม่ยากหรอกเอาข้าวมาตรวจเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้กรมวิทยาศาสตร์บริการอะไรเนี่ยนะตรวจเนี่ยแป๊บเดียว5 นาที10 นาทีรู้เรื่องไม่ต้องตรวจก็ได้ดูเฉยๆก็รู้แล้วว่าข้าวเน่า
ครับอืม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 
โอเคกลับมาเรื่องอื่นดีกว่าเนาะเพราะว่ายังมีเวลาอยู่ไม่มากแล้วนะ
โอ้ ครับ ครับ ฮะ
ครับ ก็งบประมาณผ่านให้แล้วนะครับทีนี้คุณเศรษฐาไม่มีสิทธิ์มาอ้างแล้วนะว่าไม่ได้ทำงานผมย้ำในห้องประชุมว่าคุณเศรษฐาทำผิดเองรัฐบาลทำผิดเองพูดไปแล้วว่า
อืม
แกฟังเสร็จแล้วแกลุกหนีเลยก็ถ้ารัฐบาลดำเนินการตั้งแต่ต้นนะโดยไม่ไปเปลี่ยนแปลงงบประมาณเสียเวลา4
อืม
เดือนเนี่ยนะ ไม่ใช่งบประมาณผ่านสภาเมื่อวานนะ มันผ่านสภาตั้ง4 เดือนที่แล้วนะคุณวาด
อืม
เงินลงทุนประมาณ 900,000 ถึง 1 ล้านล้านซึ่งเป็นตัวเลขเงินเม็ดใหญ่จากภาครัฐในการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้าง ถนนหนทางท่าเรือสนามบินอะไรเนี่ยมันมาจากเงินรัฐทั้งนั้นแหละในตัวเลขของ
ครับ
GDP ประเทศไทยเนี่ยเม็ดเงินที่ใหญ่ที่สุดคือเม็ดเงินที่กระตุ้นจากภาครัฐทุกๆปีครับ
ฮะ
เพราะ ความผิดพลาดในการที่ไม่กระตุ้นเศรษฐกิจตลอดระยะเวลา 6-7 เดือนเนี่ยเพราะไม่ยอมออกงบประมาณเองไม่ใช่มาโทษสวว่ามาอภิปรายจะยังไม่มีงบประมาณใช้ก็คุณนั่นแหละ มัวแต่บินว่อนทั่วโลก16 ทริป15 ประเทศอีก 32 ครั้งในประเทศนะ
เออ เอานี่เขาแถลงข่าวเขามีรายงานข่าวออกมาแล้วว่าได้เงินลงทุนมา500,000 ล้านคือขอรับส่งเสริมลงทุนมูลค่า
ไหน
8.5 แสนล้านสูงสุดในรอบ9 ปี
เอาเลยเอาเถอะแมงโมรอดูของจริงดีกว่า นะขี้เกียจบรรยาย
อ้าวเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอสรุป
เพราะว่า ก็แถลงไปนะครับคือของมันต้องเห็นผลผมเนี่ย
อืม
บอกมาแล้วว่าหนึ่งคุณไปขายคุณว่าเราเคยเป็น CEO เป็น MD บริษัทถูกไหม
ฮะ ฮะ
มันไม่ใช่ไปขายอย่างเดียว
อืมอืมอืม
คนที่เป็น CEO มันต้องผลิตได้ด้วยมันต้องบริหารงานบุคคลได้ด้วยมันต้องดูแลการเงินด้วยดูแล
อืมอืม อืม
ความมั่นคงดูแลสังคมของคนในบริษัทของคนในประเทศ
อืม
นะและก็ไปขายของถูกไหมมัน
อืม อืมอืม
คือทุกอย่างในตัวคนเนี่ยมันต้องครบ
อืม
ถ้าคุณเป็นแค่เซลแมนคนเดียวคุณก็เป็นหัวหน้าฝ่ายขาย
อืม
แล้วคุณไปขายอะไรอ่ะวันนี้ประเทศ ผลิตภัณฑ์ productivity ของประเทศไทยคืออะไรไม่ใช่ผ้าขาวม้า
อืมอืม อืม
คุณไปขายแลนบริดจ
อืม
์อีก7 ปีแต่สิ่งที่จะต้องทำขายคือขณะนี้คือ
ฮะ
EEC ที่สร้างแล้วเนี่ยนะ
อ่า
ขายไปยังไม่ถึง 25% เลยและ 75% คุณทำมองไม่เห็นเพราะว่ามันมาจากรัฐบาลลุงตู่คุณเลยไม่ขาย
ฮะ โอ้
เพราะฉะนั้น
แหมอืม
เศรษฐกิจที่มันไม่กระตุ้นเนี่ย
อืม
ก็เพราะคุณมัวแต่หมกมุ่นดิจิตอลและก็คงมัวแต่บินต่างประเทศผมก็บอกเอางี้คุณเศรษฐาเนี่ย บอก2 เดือนไม่ต้องบินต่างประเทศนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาให้4 เดือนอ่ะผมให้แกอยู่ต่ออีก4 เดือนก็ได้เป็น6 เดือน ผมเพราะผมเขาจะอยู่ไม่อยู่เรื่องเขานะแต่ผมมันไม่ได้อยู่แล้วไง
ฮ่าฮ่า อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรับผลของการที่เขาไม่ทำงานไง
ฮ่า
ถูกไหม ขี้เกียจมาชุมนุมบนถนนไล่อ่ะ
เออ
เขาก็ต้องทำงานสิ
ฮ่าฮ่า
เราก็เลยบอกอ่ะงั้นบอกไปเลยนะคุณนั่งประชุมหัวโต๊ะครม.เศรษฐกิจครม.สังคมครม.ความมั่นคงซะเราแก้ปัญหาประเทศซะนะ
เอ๊ะแต่พี่เอแต่เรื่องรับไม้ต่อของงานแต่ละพรรคที่คือหมายแต่ละฝ่ายที่ต่อเชื่อมรัฐบาลกันเนี่ยคือแน่นอนสมัยก่อนเนี่ยงานอะไรเวลาเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนฝั่งเนี่ยก็มักจะเลิกงานของเก่าแต่ยุคลุงตู่เนี่ยน่าจะแก้เคล็ดเรื่องนี้ไปแล้วนะแก้กรรมไปแล้วคือหมายถึงว่างานอะไรที่เป็นงานเก่าของรัฐบาลก่อนๆที่มันผ่านไปได้เอาง่ายๆ30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยลุงตู่ต่อยอดนะและเราเห็นชัดและอีกหลายอย่างหลายเรื่องคลองเคิงอะไรก็ตามอืม
กองทุนหมู่บ้านก็เอามาทำ ทุกอย่างเอามาทำหมดคือพูดได้เพราะผมเป็นเลขาวิปสนชแล้วผมเป็นวิปรัฐบาลเราเนี่ยพูดกันเสมอว่าประเทศเราเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องนักการเมืองถ้าพรรค
เออเออมันน่าจะเลิกแล้ววิธีแบบนี้
ฝ่ายค้านขึ้นมาเป็นรัฐบาลฝ่ายรัฐบาลขึ้นอะไรเป็นทุกอย่างจะไม่เอาของคนอื่นเลย
ใช่
ผมบอกมันถึงเสียหายเราถึงคุยกันตอนนั้นว่าอะไรที่เขาดีก็เอาอะไรที่เขาดีแล้วมีทุจริตเราก็มาแก้ทุจริต
จริง ทำเถอะใช่ใช่ ครับอืมอืม
อะไรที่ไม่ดีให้เลิกไป
ครับอืมใช่
เนี่ยหลักก็คืออย่างนี้ครับประเทศมันถึงเดินต่อไปได้นะครับ
ใช่ใช่พี่เอ๋เหลือ 2-3นาทีสุดท้าย
ไปดูสหรัฐอเมริกาสิที่
ผมอ่ะ
ครับ
สหรัฐอเมริกานิดเดียวอ่ะผมอยากจะมีอีกเรื่องหนึ่งเออ
พอแม่สหรัฐอเมริกาเขาก็ต่อยอดกันนะบางอย่างเขาอาจจะพลิกบ้างไม่พลิกบ้างแต่ทั้งหมดเขาคือผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาสำคัญที่สุด
ใช่ใช่ นโยบายของชาติใช่พี่เอ๋คำถามสุดท้ายต้องคุยตำรวจไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยสวสมชายก็ทำหรือตำรวจมาทั้งชีวิตเช่นกันมองยังไงใน2-3นาทีนี้ยังไงต่อ
ผมคิดว่ามันเป็นห่วงของการที่ปฏิรูปตำรวจที่ถึงห่วงที่เละที่สุดนะแต่จริงๆเนี่ยมันมีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวความจริง
แน่นอน อืม
ทั้งหมดเนี่ยจะต้องให้บิ๊กต่อนะครับ
อือฮึ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ซึ่งเป็นผบ.ตร.เนี่ยจัดการสะสางปัญหา
ครับ
ให้จบนะครับเพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่คดีที่ไปปปช.อย่างเดียวมันมีคดีฟอกเงินนะครับ
อืม ถูกต้อง
ซึ่งผมตรวจสอบแล้วว่าเม็ดเงินที่ไปขายทองหมื่นกว่าบาทนะเป็นเงิน 200กว่าล้านเนี่ยเรื่องจริงนะครับเส้นเงินที่
อ่า ครับ ครับ ครับ
เกี่ยวข้องกับมินนี่ BNK และอื่นๆเนี่ยเกือบ 10 เส้นทางเนี่ย
มาสเตอร์ใช่ใช่ใช่
เยอะแยะมากแต่ว่าตอนนี้ก็เลยฝ่ายการเมืองก็เลยสวมด้วยการเอาคนที่จะทำงานเนี่ยออก
นี่มินนี่ผมเห็น
บางทีคนมองว่าออกสองอย่างนะแต่ผมจะบอกเลยว่าเป็นการช่วยชีวิต
ฮ่าฮ่า
อีกคนหนึ่งนะ
เข้าใจ ผมเห็นว่าเป็นกระแสข่าวขึ้นมานิดนึงก็เลยยังไม่ได้จับกระแสนี้เป็นกระแสหลักแต่บอกเอ๊ะปปชจะส่งคดีกลับไปที่ตำรวจได้ด้วยเหรอฮะคดีมินนี่เนี่ยคือหมายว่าถ้าคดีไปปปชแล้วมันส่งกลับได้ด้วยเหรอพี่เอมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
ก็ต้องไปดูเอกสารที่เขาอาจจะมีตั้งแต่เอกสารมาไม่ครบหรือว่าปปช.เห็นว่าเรื่องควรจะให้ตำรวจดำเนินการเร็วขึ้นก็
ไปทำเพิ่ม อ๋อ
ต้องดูนะ มันมีรายละเอียด
ฮ่าฮ่าฮ่าเข้าใจ
แล้วก็มีหลายเรื่องนะทางการเมืองเมื่อวานมันไม่มีเวลาวันนี้ลืมหมดเวลา
เออเออเข้าใจเหนื่อยเหนื่อย
ถ้ามีโอกาสก็จะเล่าเรื่องที่เมื่อวานเชิญปลัดกระทรวงยุติธรรม
อ่า
อธิบดีราชทัณฑ์และอธิบดีกรมคุมประพฤติ
ครับ
มีข้อมูลลึกเยอะมากที่บางอย่างเล่าได้บางอย่างเล่าไม่ได้นะครับในการสอบเรื่องของการ
ครับ
พักโทษคุณทักษิณเรื่องของการที่ระบบควบคุมราชทัณฑ์ซึ่งก็ได้คำตอบบางระดับนะครับแล้วก็
อ่าเข้าใจ อืมอืมอืม
วันผมก็รอเอกสารสุดท้ายคือรอเอกสารจาก กรมราชทัณฑ์ซึ่งเมื่อวานก็ได้คุยกับท่านปลัดอธิบดีแล้วว่า อำนาจตามกฎหมายของคณะกรรมาธิการเรียกได้นะครับอ้างสิทธิผู้ป่วยไม่ได้แต่กรรมาธิการเนี่ยเมื่อสรุปวิเคราะห์แล้วเนี่ย
อืมอืม ครับ
เอาไปเปิดเผยผลการป่วยไม่ได้เท่านั้นเองเพียงแต่เราจะเชื่อหรือไม่ว่าทั้งหมดฝ่ายข้าราชการประจำและเจ้าหน้าที่รัฐกระทำการถูกต้องไม่ถูกต้องเนี่ยกรรมาธิการต้อง
เข้าใจ ตรวจสอบได้ไว้อย่างนั้นคือตรวจสอบแล้วตรวจสอบได้เออ
เอามา สรุปแล้วก็ ตรวจสอบแล้วก็ส่งดำเนินคดีหรือไม่ครับ
แต่ว่าอาจจะเอามาประกาศให้สาธารณชนรู้ไม่ได้นี่เป็นสิทธิผู้ป่วยอันนี้เข้าใจครับพี่เอเอาละครับ
ใช่อันนั้นบอกไม่ได้เป็นเอดส์เป็นโรคอะไรบอกไม่ได้แต่ว่า น่าเชื่อถือหรือไม่เพราะว่าอะไรให้คะแนนเนี่ยการช่วยเหลือตัวเองได้หรือไม่ได้เนี่ย
ตรวจสอบได้ อ่า
มันตรงหรือไม่ตรงเราต้องมาตรวจจากเวชระเบียนตรวจจากผล
อ่า
การป่วยครับเพราะไอ้ 4-5 โรคเนี่ยมันไม่อยู่ในภาวะที่อ้างว่าช่วยตัวเองไม่ได้
โอเค เข้าใจครับ
ก็ไม่เป็นไรครับก็ตรวจสอบกันต่อไปครับ
เดี๋ยวไปต่อขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีสมชายครับ
สวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand